อ่ะ มาทุกคนนะคะ มาครูกำลังทำคลิปปล่อยเช่า ปล่อยให้บูชาปู่ท้าวเวสสุวรรณปางปลดหนี้นะคะ ทั้งหมด สองพันห้าร้อย เหรียญ หากพี่ๆเพื่อนๆท่านไหนเห็นคลิปนี้เนาะสนใจที่จะบูชาช่วยครูเนาะในราคา สองร้อยสี่สิบเก้า บาทเองค่ะ ตั้งจิตตั้งใจอธิษฐานนะคะ ครูสวดมนต์ของครูเรียบร้อยแล้วครูจะลงคลิปค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคลิปสดหรือแม้แม้กระทั่งคลิปอยู่ในช่อง YouTube และ TikTok ค่ะ ถ้าคุณได้บูชาปู่ท้าวเวสสุวรรณปางนี้ชื่อว่าปางปลดหนี้ขอพรท่าน ใช้คาถาในช่องอัศจรรย์บำเพ็ญก็ได้นะคะหรือไปสวดมนต์พระคาถาเงินล้านด้วยกันในช่องอัศจรรย์บำเพ็ญแล้วตั้งจิตตั้งใจอธิษฐานจิตแล้วก็แผ่บุญหรือทำบุญทำกุศลใดๆนะคะอยู่ก็แผ่บุญกุศลให้ปู่ท้าวเวสสุวรรณปางปลดหนี้นะคะแล้วอธิษฐานว่าอยากให้ค้าขายยังไงให้ขายดีขายหมดเกลี้ยงขนาดไหนแล้วก็ลูกค้าเข้าร้านเยอะขนาดไหนก็ขอให้สมปรารถนาถ้าคุณทำได้แล้วคุณจะมาบูชาปู่นะคะในราคา สองร้อยสี่สิบเก้า บาทเองทุกคนนะคะบอกเลยว่าปู่ให้เงินแน่นอนให้มากกว่านั้นแน่นอนค่ะใครที่สนใจบูชาปู่ทักมาปรึกษาสอบถามก่อนได้เลยนะคะอ่ะที่ชื่อมาที่ inbox ของ Facebook ชื่อนิตยากรโสภาเท่านั้นนะคะหรือใครที่สะดวกโอนเลยนะมาที่เลขที่บัญชีธนาคารกรุงเทพมันมีอยู่แค่นั้นกินอย่างอื่นไหมลูก
กินขนมปัง
ขนมปังมันหมดแล้วแม่จะไปซื้อน้ำเต้าหู้กับปลาตังโกมาหยอดใส่แล้วมันนิ่มๆไม่ไม่ติดฟันกินไหมอร่อยนะเฮ้ยยุง <laughs> ยุงตอบหนา
อยากกินขนมปัง
เดี๋ยวไปหาซื้อขนมปังแบบนี้มาให้นะถ้างั้นน่ะโอเคนะไปไปอ่ะข่อยกำลังตั้งใจเฮ็ดคลิปเนาะพี่น้องอืมนะคะกะทักมาด้วยจ้ะทักมาสอบถามก่อนบางคนอาจจะไม่กล้าขอพรปู่จะกลัวอะไรนะถามหน่อยสำหรับคนที่กลัวนะคะไม่ต้องกลัวอะไรก็เหมือนเราเป็นคนดีคนเป็นชาวพุทธคนนึงอ่ะที่จะมาขอพึ่งบารมีท่านนะให้ได้เงินได้ทรัพย์พอได้แล้วก็แบ่งไปทำบุญนะคะแค่เราคิดดีพูดดีทำดีก็เพียงพอแล้วนะคะเออแค่นั้นเองนะทุกคน <laughs> อิ่มเหรอ <laughs> ความสุขของข่อยซุมื้อนี้ข่อยอยู่กับลูกข่อยก็มีความสุขแล้วเอาซื้อขนมปังอีกเหรออ๋ออยู่ดีคิดดูทุกคนเห็นไหมแม่อยู่ดีก็อยากกินน้ำเต้าหู้คิดดิเป็นความที่แบบท้องมัน